สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ท่องเมืองนรก โลกหลังความตาย อี พี แปด แดนผีตายโหง ตอนหนึ่ง บุญกุศลอันใดที่เกิดจากการได้ฟังคลิปนี้แล้ว ขอน้อมนำบุญนั้น ถวายไปยังพระอรหันต์จี้กง คุณบัญชาสิริไกร และผู้ที่ร่วมเผยแพร่ธรรมทานทุกท่านด้วยเทอญ เที่ยวเมืองนรกครั้งที่แปด วันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่องแดนผีตายโหงครั้งที่หนึ่ง ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จตรัสเป็นกลอนมีใจความว่า แปดสองแปดสิบห้าค่ำเดือนทรงกลด ในนรกใครสงสารวิญญาณทุกข์ แม้จะฆ่าตัวตายใช่พ้นทุกข์ กลับถูกรุกให้รับกรรมในเมืองผี พระจี้กงกล่าวว่า ปีนี้มีวันเพ็ญเดือนแปดสองหน ตั้งแต่ได้รับเทวองค์การให้แต่งหนังสือเที่ยวนรก มาจนปัจจุบันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนเต็มแล้ว วันเวลาไหลผ่านไปอย่างรีบเร่งเหมือนสายน้ำ หวังให้ผู้คนได้ตื่นขึ้นจากความละเมอหลง พระจันทร์เต็มดวงมีไม่บ่อยครั้งนัก ปีไหนเล่าจะเจอสองวันเพ็ญเดือนแปดอีก นั่นก็คือวันไหว้พระจันทร์ของชาวจีน ชาวโลกสามารถสนทนาภายใต้แสงจันทร์ มีความสุขสดชื่นอโค กลับมามองดูในแดนนรกที่มืดมิด ไม่เห็นดาวเห็นเดือน วิญญาณผีร่ำไห้ ร้องโหยหวนคร่ำครวญ ทำให้คนไม่อาจทนดู หยางเซิงเตรียมท่องนรกได้แล้ว หยางเซิงตอบรับน้อมรับคำบัญชา เวลาผ่านพ้นไปเร็วเหลือเกิน ระหว่างเวลาหนึ่งเดือนนี้ หนังสือเรื่องเที่ยวนรกยังทำไม่ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เกรงว่างานใหญ่ชิ้นนี้จะทำการสำเร็จยาก พระจี้กงจึงกล่าวว่า ขอให้มีความจริงใจบริสุทธิ์ที่เรียกว่า จิตใจแน่วแน่ฟ้าดินทลาย เจ้ามีจิตใจทางธรรมที่ถาวรมั่นคงอยู่แล้ว ประตูแห่งนรกทั้งสิบขุมจะเปิดออกเอง ให้เจ้าได้รู้เห็นตลอด จะไปหวั่นไหวอันใด รีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว หยางเซิงได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญอาจารย์ท่านเริ่มเดินทางได้ พระจี้กงกล่าวว่า ถึงแล้ว ลงจากดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าวว่า ที่มาวันนี้น่ะ คือแดนผีตายโหงหรือครับ ข้างหน้าประตูเมืองปิดอยู่ ด้านบนมีตัวอักษรว่า แดนตายโหง จะเข้าไปเยี่ยมเหรอครับ พระจี้กงกล่าวว่า วันนี้แหละจะเยี่ยมชมแดนผีตายโหง ตามข้าเข้าแดนไปเถิด หยางเซิงถามว่า ประตูแดนทำไมถึงปิด เราจะเข้าไปได้ยังไง พระจี้กงตอบว่า ประตูแดนแดนนี้เป็นประตูอัตโนมัติ เหมือนดังประตูอัตโนมัติตามห้างสรรพสินค้าแห่งเมืองมนุษย์ บรรดาวิญญาณตายโหง ถูกยมทูตมายังที่นี้ เพราะเหตุว่าตายโดยไม่ปกติ กลุ่มควันแห่งความเครียดแค้นไม่สูญสลาย เมื่อกลุ่มควันแค้นมาปะทะที่หน้าประตู ประกอบด้วยประตูมีการสนองรับ ก็จะเปิดออกโดยปริยาย ทุกสิ่งทุกอย่างในยมโลก สืบเนื่องมาจากการกระทำของแดนมนุษย์ แล้วแต่จิตที่จะตอบสนอง ฉันใช้พัดโบกเพียงทีเดียว ประตูก็จะเปิดออกเอง ยางเซิงกล่าวว่า ท่านอาจารย์มีฤทธิ์เดชอภินิหารสูงส่งมาก พัดเล่มนี้ผมขอเอาไปในแดนมนุษย์ แสดงความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารให้ชาวโลกดูเป็นขวัญตา พระจี้กงจึงกล่าวว่า เจ้าอย่าได้ริอ่านเกิดความคิดวิปริต เมื่อเกิดความคิดวิปริตก็มักจะผจญมาร นั่นหมายถึงว่ามีมารมาผจญ ผู้บำเพ็ญธรรมไม่ควรแสวงหาสิ่งปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ ถ้าผู้บำเพ็ญธรรมสุขกายสบายใจ วันๆไม่มีเรื่องจุกจิกรบกวน จิตใจก็ผ่องแผ้วชื่นบาน ก็เท่ากับเซียนองค์น้อยๆอยู่แล้ว จะเอาพัดเล่มนี้ไปโบก ให้เกิดเพิ่มความยุ่งยากเปล่า ยางเซิงกล่าวว่า ขอรับ ขอบคุณท่านอาจารย์ที่สั่งสอน กระผมรู้สึกกระดากใจยิ่ง ข้างหน้ามีคนขบวนหนึ่งกำลังเดินมา เป็นใครกันหรือครับ พระจิกงตอบว่า นั่นคือข้าราชบริพารผู้รักษาเมืองผีตายโหง และนายทหารเตรียมการต้อนรับ มาถึงตอนนี้ ข้าราชบริพารจึงกล่าว ขอต้อนรับท่านอาจารย์จี้กงและหยางเซิง ที่มาสู่แดนนี้ เชิญตามพวกข้าพเจ้าเข้าแดนและตรวจเยี่ยม นายทหารอีกท่านหนึ่งจึงกล่าวว่า ขอต้อนรับท่านอาจารย์และหยางเซิง พวกข้าพเจ้าได้รับคำสั่ง ทราบว่าท่านมาเยี่ยมชมทุกคุ้ม แต่งเป็นหนังสือเพื่อเตือนสติชาวโลก หยางเซิงจึงกล่าวว่า ขอน้อมคารวะทุกๆท่าน กระผมกับท่านอาจารย์มายังที่นี้ ขอได้โปรดให้คำแนะนำด้วย ข้าราชบริพารกล่าวว่า มิกล้า เชิญลุกขึ้นเถิด ตามข้าพเจ้าเข้าแดนกันเถิด หยางเซิงกล่าวว่า ที่นี่เสมือนหนึ่งคุกที่กว้างใหญ่มาก ในแดนผีตายโหง มีคนมากเช่นนั้นเลยหรือ ข้าราชบริพารตอบว่า ทุกวันมีผู้ตายโหงมายังที่นี่ ข้าพเจ้าจะพาท่านชมดู ตั้งแต่ห้องขังเป็นต้นไป หยางเซิงกล่าวว่า ห้องนี้มีเด็กเล็กเป็นกลุ่มๆ เลือดสดๆ เต็มหน้าตา ส่งเสียงร่ำไห้ไม่ขาดระยะ บ้างก็นอนบนพื้นดิน น่าทุเรศ น่าสงสารมาก ทำไมจึงไม่ปล่อยให้พวกมันออกไป นายทหารกล่าวว่า เด็กเหล่านี้ล้วนเป็นเด็กที่ถูกทำแท้งออกของเมืองมนุษย์ เพราะเหตุว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ววิญญาณมิได้ดับสูญ เมื่อตายแล้วต่างก็ตกมาถึงที่นี่ เนื่องจากชาวโลกไม่อยากชุบเลี้ยง หรือเกิดมีท้องขึ้นมาโดยไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ส่วนมากทารกยังไม่ทันได้คลอดออกมา ก็โดนรีดออกถึงแก่ความตาย ทารกคนคนหนึ่งก็คือชีวิตหนึ่ง เด็กที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้ เพราะเหตุว่าไม่สามารถเกิดออกมาได้ จึงเกิดมีจิตใจที่เครียดแค้น ทำให้พ่อแม่ต้องสูญเสียเงินทองในทางลับแล้ว ยังต้องรอคอย จนพ่อแม่ตายลงเสียก่อนแล้ว ก็จะมีการรังควานอีกระยะหนึ่ง ดังนั้นจึงขอเตือนชาวโลก อย่าได้ทำแท้งตามใจมากนัก การกระทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ผิดศีล ยังจะทำให้ตัณหาแห่งคาวโลกีโหมแรงขึ้นเรื่อยๆ คนที่เคยทำแท้งกลับมาแล้ว จะต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มากขึ้น เพื่อชดเชยความผิด แล้วกฎแห่งยมโลกก็จะลดหย่อนโทษนี้ให้ หยางซึงจึงกล่าวว่า ความจริงเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอเรียนถามท่านนายทหารว่า คนที่ตายจากอุบัติเหตุ ล้วนแต่จะต้องมายังแดนตายโหงหรือไม่ นายทหารจึงตอบว่า หาเป็นเช่นนั้นไม่ ถ้าทหารสามเหล่าทัพที่ตายลงในสนามรบ เพื่อป้องกันประเทศชาติ พลีกายเพื่อชาติ ที่เรียกว่าพลีตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนเล็ก เพื่อส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ ไม่ต้องมายังแดนผีตายโหง เพื่อรับโทษทัณฑ์วิญญาณ ผู้กล้าหาญวีรบุรุษเหล่านี้จะได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นพิเศษ บางก็ขึ้นไปเสพสุขบนสวรรค์ บางก็ตามแต่บุญของตนกลับไปเป็นเจ้า หรือกลับไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีโชคลาภวาสนา ดังเช่นแดนมนุษย์ ตั้งศาลเจ้าวีรบุรุษผู้ซื่อตรง รับการกราบไหว้จากประชาชนนับหมื่นนับแสน นี่แหละคือสนองกรรมดีของผู้ที่มีจิตซื่อตรงอารี ดังนั้นจึงขอเตือนชาวประชา ต้องซื่อตรงหวงแหนรักประเทศชาติ นับแต่โบราณกาลมา คนที่จงรักภักดีต่อประเทศชาติ ล้วนถูกขนานนามในทางดี หอมหวนนับหมื่นนับแสนปี ได้รับการเคารพกราบไหว้ตลอดกาล หยางเซิงกล่าวว่า ท่านนายทหารพูดถูกแล้ว พระจี้กงกล่าวเสริม ฟ้าดินท่านรักผู้สัตย์ซื่อ นับแต่โบราณกาลมาจนทุกวันนี้ คนที่กล้าหาญซื่อสัตย์ มีจิตใจกล้าพลีชีพเพื่อประเทศชาติ สามารถทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือน ผีและเจ้าสะอื้นไห้ ฉะนั้นเพียงแต่มีความซื่อตรงเท่านั้น ก็ได้สำเร็จบรรลุธรรมไปมากต่อมากแล้ว วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หยางเซิงเตรียมตัวกลับสำนักเถอะ ขอลาท่านผู้ปกครองเมืองกับนายทหารทั้งหลาย หยางเซิงกล่าวว่า ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการ และนายทหารที่ได้ให้การชี้แจง เพราะเหตุเวลาหมดลง ขอลาก่อน ผู้ว่าการจึงตอบว่า มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ขอท่านอาจารย์และท่านหยางเซิงได้โปรดอภัยให้ด้วย พระจี้กงจึงกล่าวว่า ไม่ต้องเกรงใจ เราศิษย์อาจารย์จะกลับสำนัก หยางเซิงขึ้นดอกบัวเร็ว หยางเซิงนั่งเรียบร้อยท่านอาจารย์ พระจี้กงจึงกล่าวอีกว่า น่าสมเพชชาวโลกที่โง่เง่า เอาแต่เริงโลกี แต่รีดทิ้งเลือดเนื้อเชื้อไขตนเอง โดยไม่เหลียวมามอง น่าสังเวชใจเป็นนักหนา แม้เซียนและพุทธก็ไม่อาจจะทนดูได้ เตือนชาวโลกจงกลับใจสู่ความเมตตาธรรม การครองสุขในครัวเรือน เรื่องผัวเมียควรเป็นการสืบพันธุ์ต่อตระกูล สร้างความอบอุ่นในครอบครัว มีความสุขทางใจแสนประเสริฐเลิศล้ำกว่าความใคร่ ถนอมรักพลังกายที่มีจำกัด ยกให้แก่สังคมและประเทศชาติ จงทำคุณประโยชน์ให้แก่มวลมนุษย์เถิด ถึงสำนักแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม จบ อี พี แปด โปรดติดตามรับชม อี พี เก้า ในคลิปถัดไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมค่ะ